สนามสอบธรรมศาสตร์รังสิตเดินทางไปยังไงมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชชุลีนายหน้าดีอทคอม วันนี้จะพาเพื่อนๆนายหน้าประกันเดินทางไปที่ศูนย์สอบธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งเป็นศูนย์สอบอนุญาตนายหน้าและตัวแทนส่วนกลางของคปภ.ณ ปัจจุบันค่ะซึ่งศูนย์สอบแห่งนี้ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะการเดินทางมี2เส้นทางหลักนะคะ 1คือการเดินทางจากเส้นถนนพหลโยธินนะคะ2เส้นเชียงรากนะคะเรามาดูวิธีการเดินทางแต่ละเส้นทางกันค่ะ
เส้นทางที่ 1 กรณีเดินทางมาจากฝั่งถนนพหลโยธิน สังเกตป้ายศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ให้ชะลอรถเลี้ยวซ้ายเข้าประตูแรกเลยนะคะ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วค่ะ ให้สังเกตทางซ้ายมือนะคะ เราจะเจอลานจอดรถแบบจ่ายเงินค่ะ เราไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปนะคะ ให้เราขับตรงไปผ่านสี่แยกนะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขับตรงไปเจอสะพานแรกนะคะ ให้เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานมาค่ะ แล้วขับตรงไปนะคะ ฝั่งลานจอดรถจะอยู่ซ้ายมือค่ะ พอเราเลี้ยวซ้ายมาแล้ว เราจะเจอลานจอดรถนะคะ เราก็หาที่จอดได้ตามสะดวกได้เลยค่ะ เส้นทางที่ 2 กรณีเดินทางมาจากฝั่งถนนเชียงราก ขับรถมาจากฝั่งถนนเชียงรากให้วิ่งชิดซ้ายไว้นะคะ สังเกตป้ายธรรมศาสตร์รังสิตจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ให้ชะลอรถนะคะ แล้วเลี้ยวเข้าประตูทางเชียงรากนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ พอเลี้ยวมานะคะ จะเจอประตูเชียงราก2นะคะ เลี้ยวเข้าประตูมาได้เลยค่ะ แล้วเราจะเจอวงเวียนค่ะ เราชิดขวาขับวนวงเวียนไปนะคะ พอขับผ่านวงเวียนมาแล้วให้เตรียมตัวชิดซ้าย และให้เลี้ยวซ้ายก่อนข้ามสะพาน ขับเลาะคลองไปจนกว่าจะเจอสะพานนะคะ พอเจอสะพานขับข้ามสะพานมานะคะ ขับตรงไปจนสุดแล้วเลี้ยวขวาค่ะ จากนั้นก็จะเป็นบังคับเลี้ยวซ้ายนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายไปค่ะ ขับตรงไปจะมีอาคารอยู่ด้านขวามือค่ะ ก็สามารถหาที่จอดได้ตามสะดวกนะคะ จุดลงทะเบียนจะอยู่ด้านขวามือค่ะ ก็เข้าไปที่ลานจอดรถแล้วก็จอดรถฟรีได้เลยค่ะ พอจอดรถเรียบร้อยให้เดินไปที่จุดลงทะเบียนค่ะ จุดลงทะเบียนจะมีจุดสังเกตคือป้าย North Wing นะคะ ให้เดินมาตรงจุดนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องสอบนะคะ เป็นอาคารสอบระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ เรา ไปดูรายชื่อกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสอบ เรามีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่และอยู่ในห้องไหนค่ะ ไปตรวจสอบรายชื่อกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอตรวจสอบรายชื่อแล้วนะคะ เราก็ไปดู ระเบียบการสอบกันค่ะ ว่าระเบียบการสอบมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่การแต่งกายค่ะ ก็ห้ามใส่เสื้อกล้ามนะคะ เสื้อแขนกุดนะคะ หรือกางเกงขาสั้น กางเกงยีนนะคะ การสวมใส่รองเท้าก็ห้ามรองเท้าแตะนะคะ ผู้หญิงก็ให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นนะคะ ไม่เป็นรองเท้ารัดส้น จากนั้นเดินเข้าไปห้องลงทะเบียนกันเลยค่ะ ภายในห้องนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของคปภ.รอรับลงทะเบียนอยู่นะคะ แนะนำให้มาถึงจุดลงทะเบียนอย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ มาถึงแล้วก็ให้นั่งรอเรียกเข้าห้องนะคะ พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่จะเรียกเราเดินเข้าห้องสอบค่ะ ก็เดินจะตามเจ้าหน้าที่ไปได้เลยนะคะ ห้องสอบจะอยู่ตรงด้านหน้านะคะ อาคารคอมพิวเตอร์ค่ะ เราก็ดูนะคะว่าเราได้ห้องสอบห้องเบอร์อะไรก็เดินไปตามห้องนั้นได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแนวข้อสอบ คู่มือติวสอบ หรือวิดีโอติวสอบ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเตรียมตัวสอบ สามารถทักหาโค้ชชุลีได้ที่เบอร์ 0922726197 ค่ะ ถ้าอยากได้เทคนิคดีๆในการสอบแบบรอบเดียวผ่านนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะคะ